สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอเจอพบกับน้องเปรี้ยวเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านนะคะที่ผ่านไปผ่านมานะคะ เห็นคลิปของน้องเปรี้ยวนะคะ ก็จะพามารับชมนี่เลยนะคะ ในส่วนของรถกระบะตอนเดียวโฟวินของเรานั่นเองนะคะ มีให้เลือกหลากรุ่นมากนะคะ ที่ร้านนะคะไม่ว่าจะเป็น โตโยต้า Revo นะคะ มีให้เลือกหลากสีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาเงิน สีขาวนะคะ หรือจะเป็นสีเทาดำนะคะ และยังไม่พอนะคะ อีซูซุดีแมค นะคะ เครื่องยนต์ สามพัน เราก็มีให้เลือกเช่นกันนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะมีที่ร้านนะคะ ก็จะจอดเลยนะคะ เป็นสีเทาเรมโบนะคะ สีเทาเงินนะคะ ตอนนี้ก็มีเข้ามาเหมือนกันนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของ มิตซูบิชิไทรทันนะคะ ปี ยี่สิบ คันนั้นนะคะ เราก็มีให้เลือกเช่นกันนะคะ เดี๋ยวมาดูที่คันแรกเลยนะคะ คันนี้นะคะ พบ <laughs> คันนี้นะคะเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นรุ่น Entry นะคะ ได้ในส่วนของโฉมหน้าหมูป่านะคะ คันนี้เป็นสีเทาเงินนะคะ ราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ได้ในส่วนของแม็กใหม่ทั้งสี่ล้อนะคะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ เราใส่ให้ใหม่เลยนะคะ บันไดด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อนะคะ กันชนหลังนะคะ พร้อมที่ลากจูงนะคะ เราแต่งออฟโรดมาให้นะคะ ของแถมมากกว่า ห้าหมื่น บาทแน่นอนนะคะอ่าต่อไปเราไปดูในส่วนของคันสีขาวนะคะ คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ คันนี้นะคะได้ในส่วนของปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลยนะคะ มาพร้อมกันชนหลังนะคะ ใส่ให้ใหม่ทุกคันนะคะ แม็กไลเนอร์นะคะ ยังใหม่กริ้งนะคะ สภาพคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ขนาดเป็นรถทำงานทำเงินนะคะ ร่องรอยของการขีดหัวขีดข่วนนะคะ <laughs> น้อยมากนะคะ คันนี้นะคะ ได้ในส่วนของล้อแม็ก แม็กอะไรนะคะ อะไรก็
แฮมเมอร์
อ๋อ แม็กแฮมเมอร์นะคะ ตากล้องบอกนะคะ เซลล์ก็คือมีล้อแม็กให้เลือกหลากแบบมากเลยนะคะ จำผิดจำถูกนะคะ แต่เราใส่ล้อแม็กให้ใหม่ทุกคันเลยนะคะ คันนี้ได้ในส่วนของปี ยี่สิบสาม เลยนะคะ และยังไม่พอนะคะ ปี ยี่สิบสาม ไม่พอ คันนี้นะคะ เลขไมล์แค่ หกพัน กิโลนะคะ เท่านั้นเองนะคะ อ่า ต่อไปเราไปดูในส่วนของ อีซูซุดีแมค กันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ คันนี้นะคะได้ในส่วนของโฉมหน้าพลิกโลกนะคะ เป็นสีเทาเรมโบนะคะ คันนี้ปี ยี่สิบสอง ราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้ในสีใหม่เลยนะคะ ของแบรนด์อีซูซุนะคะ สีเทาเรมโบนะคะ เราก็แต่งมาให้เหมือนกันเลยนะคะ ทุกคันเลยเป็นกระบะโฟวินของเรานะคะ ใส่ยางใหม่แม็กใหม่บันไดด้านข้างกันชนหลังนะคะ ใส่ให้ใหม่ทุกคันเลยนะคะ อ่านะคะ หรือนะคะท่านที่กำลังมองหารถกระบะโฟวินแต่อยากได้มีรั้วด้วยนะคะ น้องเปรี้ยวก็จัดมาให้เช่นกันนะคะ ก็เป็นเจ้าคันนี้เลยนะคะ อีซูซุนะคะ
รถรถจี๊ปขายไหมคะ
รีโว
รถจี๊ปขายไหมคะ
ฮะ
รถจี๊ปขายไหมคะ
รถจิ๊บรถจิ๊บขายนะคะ <laughs> นี่เลยนะคะก็จะเป็น โตโยต้า Revo คันนี้นะคะ ปี ยี่สิบสอง นะคะ ราคาเพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะได้ในส่วนของโฉมหน้าหมูป่าสีเทาเงินนะคะ เป็นสีที่ทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ คันนี้เครื่องยนต์จะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะคะ ได้ในส่วนของ คอกรั้วด้วยนะคะ คันนี้นะคะ ใส่คอกให้เลยนะคะ ใครจะพาไปทุกทุเรียนนะคะ ทุกปาล์มนะคะ ได้ไปก็คือคุ้มนะคะ และยังไม่พอนะคะ เรายังใส่แหนบมาให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ แต่งแหนบมาให้ด้วย อ่า มีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ คันแน่นอนนะคะสำหรับท่านที่มองหารถกระบะตอนเดียวโฟวินนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะคะ มิตซูบิชิไทรทันนะคะ ก็มีให้เลือกเช่นกันนะคะ และยังไม่พอเท่านั้นนะคะ เรามาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดเด็ดนะคะ ไม่ว่าจะจองแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขับฟรี เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี สอง ครั้งหรือ สองหมื่น กิโลนะคะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทย จัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะคะ มีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายนะคะ รีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ นอกจากรถกระบะโฟวิลแล้วนะคะ เรายังมีในส่วนของรถตู้ห้องเย็น รถตู้ทึบนะคะ รถคอกเพลาลอยนะคะ ที่จดทะเบียนลงเล่มให้นะคะ พร้อมวิ่งงานเลยนะคะ หากสนใจรถทำงานทำเงินแล้วนะคะ สามารถติดต่อหาน้องเปรี้ยวได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องเปรี้ยวไว้ด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจแล้วนะคะ สามารถโทรมาปรึกษาเอกสารเบื้องต้นก่อนได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์เลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรนะคะ เพียงแค่บอกบอกแหล่งที่มารายได้ให้ชัดเจนนะคะ เราช่วยดันทุกเคสนะคะ หากคลิปนี้นะคะ มีคำพูดผิดพลาดประการใดนะคะ น้องเปรี้ยวขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ